อี่ขนาดนันแลวนะครับจับตรงนี้หรือว่าจะปล่อยก็ได้ไม่เป็นไรมือซ้ายนะฮะแต่ขวาเนี่ยจับจับไว้โอเคครับจะปล่อยใช่ไหมครับผมสบายสบายคือว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะวันนี้คุยกันวันเสาร์พามาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สพิ่ตัดเขาเขียวพิธีกรของเราคณปุ้มพูดไม่ได้แล้วไม่พูดแล้วนะครับเฮ้ยอย่าวางพี่ จร้แล้วนกเาไปเื่รก like ัาเ็สแล้วก็เป็นเส้นที่ยาวที่สุดด้วย3 0 0เมตรนะคะ เราี่สองคนก่อนจะเริ่มจะขาสันไม่กล้าจะไปไม่กล้าจะไปพอไปถึงนู่นเนี่ยแล้วก็โรยตัวลงก็จะจบภารกิจขอให้มันไปถึงมุ่นก่อนเถอะถึงยี่สิบเซสชันโอเคลงมาแล้วเจ้าก็จะไปบรรจเชี่ยวก่อนเอาดุดดุดโอเคหมดแล้วอร่อยอร่อย 啊。好